กราบสวัสดีครับ พบกับผมโก๊เต๋า Country boy นะฮะ และวันนี้เราอยู่ในรายการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาสร้างเสริมอะไรเนี่ยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็กด Subscribe ด้านล่างขวาตรงนี้ให้ก่อนเลยครับ หรือใครที่เคยรู้จักกันมาแล้ว เห็นผ่านๆแต่ยังไม่ Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต จะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ไม่ได้ออกไปทำการทดลองไปทำอาหารอะไรเหมือนที่เคยเห็นมา วันนี้เนี่ยเราจะทำอยู่ในบ้านเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ทำให้เราไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน ก็เลยอยู่บ้านนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยนั่งดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับ แล้วไปเจออย่างหนึ่งมันกำลังบูมมากเลย สิ่งนี้ก็คือ nft นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดลองขาย nft เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเราในการเข้าสู่วงการ cryptocurrency ที่ที่ ในการเข้าสู่วงการ cryptocurrency นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า nft คืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเว็บก่อนเลย nft เนี่ยมันย่อมาจาก Non Fungible Token นะครับ ก็คือเป็น cryptocurrency ประเภทหนึ่งที่สามารถใช้แสดงความเป็นเจ้าของของสินทรัพย์ดิจิตอลได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนที่ดิน สมมุติอ่ะบ้านหลังนี้ที่ผมอยู่เนี่ยที่ดินเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ แล้วใครเป็นเจ้าของก็คือพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของ ซึ่งลักษณะการบ่งบอกความเป็นเจ้าของก็คือโฉนดที่ดิน ตัว nft เนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือโฉนดที่ดินที่คอยบอกว่าที่ดินแปลงนี้ใครเป็นเจ้าของ แต่มันไปอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องออกตัวนะครับว่าผมไม่ได้เข้าใจมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นเซียนด้าน nft หรือเป็นมืออาชีพนะครับผมมือใหม่ ใครที่เข้ามาดูแล้วเห็นว่าข้อมูลผมจะขาดหายไป อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาทำการทดลองขาย nft ชิ้นแรกของเรานะครับอ่ะมาที่ OpenSea อันนี้เป็นเว็บที่เราลงขายจริงๆมันมีหลายเว็บมากเลยนะครับ มีเป็นสิบเว็บเลย แล้วแต่สไตล์ของเว็บไซต์นั้นว่าจะขายแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่อันนี้เป็นเว็บอันดับหนึ่งที่คนเข้ามาใช้เยอะมากนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่านะ แต่เห็นรู้สึกว่าอันนี้จะง่าย แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมในการลงขายนะครับ แต่เว็บนี้เนี่ยคือให้จ่ายครั้งแรกแล้วลงได้เรื่อยๆเลย มาดูตัวอย่างแรกกันนะฮะ เราก็มาดูที่ Marketplace ก็จะมีตัวอย่าง nft เยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็นรูปเนี่ยศิลปินเขาวาดขึ้นมา อันนี้เป็นภาพกราฟิก อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวหรืออะไรพวกเนี้ย แล้วก็มันมีเดี๋ยวนะ ranking ให้มาดู ranking top nft ตอนนี้นะครับ ที่มีการซื้อขายอะไรมากที่สุดนะครับ โอเค อันแรกก็คือเป็น Root for Adventure อันนี้คือผมเข้ามาดูแล้วแหละ แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร เหมือนกับว่าเป็นภาพดำๆ ตอนแรกเข้าใจว่าเขาขายภาพแค่นี้เหรอ เฮ้ย ถ้าแค่นี้เราจะทำขายให้เยอะเลย แต่จริงไม่ใช่นะครับ พอกดเข้ามาดูปุ๊บ เหมือนกับว่าอันเนี้ยมันเป็นเป็นเป็นกล่องที่เก็บไอเทมไว้ข้างใน แล้วก็ให้เรามาซื้อเพื่อเอาไอเทมข้างในเนี้ยไปสะสมไปใช้ในเกมหรืออะไรหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ อันนี้ก็ยังงงๆอยู่ แต่ก็เป็นสิ่งที่แปลก เฮ้ย ไอแบบนี้ก็ขายได้ด้วยเหรอ เออ มันเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับผมมากเลยนะฮะ อ่ะ ต่อไปเป็น Mutant Ape อันนี้เป็นงานงานภาพศิลปินคนนี้เขาอาจจะชื่นชอบในการวาดลิงนี่แหละ แล้วก็ใส่กิมมิคของตัวเองใส่สีใส่อะไรพวกนี้เท่าที่ผมมองเนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นการวาดภาพในสไตล์ของเราเราเราชอบแบบนี้เราก็จะวาดแบบนี้ส่งผลงานไป มีคนนึงที่ผมไปดูแล้วรู้สึกชอบมากก็คือ คนนี้แรกๆผมเข้ามาดูผมว่าเฮ้ยนี่มันรูปเดียวกันหมดเลยนี่หว่าพยายามหาสิ่งที่แตกต่าง ไม่รู้ก็หาดูเอ้ยมันรูปเดียวทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอแล้วก็มาลองอ่าน title เขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นมืออาชญากรที่ว่าหลบหนีขึ้นมาอยู่บน blockchain แล้วก็รอวันที่จะคล้ายๆว่าก่ออาชญากรรมอะไรครั้งใหม่อะไรขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้เขาสร้าง story ขึ้นมาอันนี้ไอเดียเขาดีนะเจ๋งดีครับใครที่ดูแล้วก็เอาไปทำตามกันได้ อาจจะไปสร้างเป็น character ตัวอื่นขึ้นมาสร้างใส่ story ขึ้นมาก็ได้ อันนี้น่าสนใจนะครับ โอเคเล่ากันมายืดยาวแล้ว หลายคนที่ดูมาตอนนี้ว่าเออเมื่อไหร่จะลองขายให้ดูสักทีนะเอออะไรเงี้ยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งาน OpenSea เนี่ยเราต้องสมัครสมาชิกก่อนถูกไหมครับ ก็คือ create พอ create ปุ๊บมันบอกว่าให้ sign into your wallet wallet ก็คือกระเป๋าถ้าพูดถึงโฉนดเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมีสองเอกสารไว้เก็บโฉนดของที่ดินเราแต่ละที่ถูกไหมครับ อันนี้เหมือนกันก็คือเป็นกระเป๋าที่ไว้เก็บโทเค็นหรือว่าตัว nft เนี่ยในกระเป๋าเราว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างสำหรับ wallet ที่ผมใช้ผมจะใช้ตัว MetaMask นะฮะอันนี้สำหรับการติดตั้งการใช้งานยังไง ลอง search หาใน Google ดูผมขอจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างยาวสำหรับใครที่ลง MetaMask แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมฮะอ่ะกดขึ้นมาดูจะเป็นกระเป๋าผมตั้งชื่อไว้เป็นกระเป๋า nft นะครับ ยังไม่มีเหรียญอะไรเลยนะครับ Ethereum อะไรก็ไม่มี ไม่ต้องโอนมาก่อนก็ได้นะครับสำหรับการสมัครก็เข้ามาที่ OpenSea อ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกแล้วก็มาที่ Create ก็คือเป็นการ Create Port ของเรา โอเคอ่ะ sign in เข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งใน MetaMask สำหรับใครที่มีหลาย Account มีหลายกระเป๋านะครับ ก็เลือก Account ที่เราต้องการใช้ของผมใช้ Account ตัวนี้แทนนะฮะแล้วก็ถัดไปอ่ะแล้วก็ Connect รอสักครู่มันก็ Connect แล้วก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเซ็นชื่อนะครับอ่าเดี๋ยวเราสักครู่อ่าทีนี้มันก็จะเด้งเข้ามาที่อ่าหน้าเว็บไซต์ OpenSea ก็คือให้เราลงขายรูปเลย มีทั้งรูปภาพ วิดีโอ เสียงเพลง หรือเป็นโมเดล ทรี ดี นะครับ ก็เป็นไฟล์ support ก็มี JPEG พี เอ็น จี ไฟล์ GIF เอส วี จี เอ็ม พี โฟร์ เว็บขนาดไม่เกิน สี่สิบ เมกนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงขายเลยนะฮะ รูปแรกเอาเป็นรูปนี้เลยนะฮะฟึบอ่า รูปผมสมัยผมเป็นแบบเพชชี่ใหม่ๆ เป็นคนบ้า คือเขาให้แต่งตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมสไตล์เพชชี่แล้วก็ palette คนบ้า ผมก็เลยเอากีตาร์มาใส่เสื้อสีแดงใส่วิกใส่แว่น แล้วก็ใส่รองเท้าผูกเชือกคนละสีอีก โคตรเท่บอกเลยนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อ item มันขึ้นไป ผมตั้งชื่อว่าเป็นรูปที่หนึ่งใส่ชื่อไปนิดหน่อย อ่าเฮอร์คิวลิสสมัยนั้นเฮอร์คิวลิสกำลังดัง ใครที่ไม่อยู่ภูเก็ตอาจจะงงนะครับ แต่ใครที่อยู่ภูเก็ตในรุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักเฮอร์คิวลิสแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆคือเขาเป็นคนบ้านะครับ ที่เดินบ้าไปแล้วสะพายกีตาร์มา ซึ่งผมได้ inspiration จากเขานั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่ external link ก็สามารถใส่เว็บไซต์ของคุณที่คุณมีพอหรือจะสมมติใครมีเพจ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่มี channel ที่อ้างอิงถึงงานของคุณอะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ไปได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ description description ผมก็ใส่เอาไว้เป็นโก๊เต๋า Crazy Man เป็น Freshy Night อ่ะก็อธิบายไปนะครับ แล้วก็ collection เราสามารถไปสร้าง collection เอาไว้ได้นะครับ หลังจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าสร้างไหนเหมือนกัน อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ จริงๆ เหมือนเพื่อนๆเลย ก็สามารถเลือกได้ว่าผลงานเนี้ยอยู่ใน collection ประเภทอะไร อย่างสมมติใครที่ทำหลายๆ แนวใช่ไหมอาจจะมี collection เกี่ยวกับ ไอ ที เกี่ยวกับสัตว์ อะไรพวกเนี้ยก็แบ่งเป็น collection ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรวะ กดเข้าไปดูดิ Speed Volume Level Show up Your item and clickable ไม่ไม่เข้าใจอะไรเหมือนกันนะฮะ อ่า แล้วก็ status เอออันนี้ก็คลิกแล้วนี่หว่า แล้วก็อันนี้ level อะไรเอ่ย เออนี่อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆเหมือนกันนะครับ แล้ว unlock content include unlock content that you can be only ถ้าตามที่เข้าใจน่าจะเป็นประมาณว่าใครที่เป็นเจ้าของตัว asset นี้หรือเป็นตัวภาพนี้เนี่ยก็จะมีใครเขาเรียก bundle หรืออะไรสักอย่างใส่เข้าไปให้ด้วย จะเป็น link redeem code หรือเป็น asset key อะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นแบบของแถมอะที่เจ้าของเท่านั้นถึงจะเห็น อย่างบางคนขายภาพที่เป็นแบบภาพวาดสำเร็จแล้วก็คือวาดดอกไม้สวยๆเลย แปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลส่งอัพเข้าไป ของแถมอาจจะเป็นแบบผ้าใบแล้วก็เป็นภาพที่เรากำลัง draft หรือกำลังร่างวาดด้วยดินสอแถมไปด้วยก็ได้ อันนี้ก็น่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ explicit sensitive content อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน แล้วก็ supply the number of copy สิ่งนี้สามารถให้มีได้กี่ copy อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือเลือก blockchain ว่ามันอยู่บน blockchain ไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็น Ethereum แล้วกัน อ่า Feed Metadata เออ อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะฮะ ว่ามือใหม่ลองดูแล้วกัน ถือว่าลอง อันนี้ก็คือ create มันกำลังสร้างแล้ว your create Hercules ใช่ไหมอ่า อันนี้แชร์นะครับ ก็สามารถแชร์ไปได้ เดี๋ยว copy link ไว้หน่อย เผื่อเอาไปอวดเพื่อนนะฮะ โอเค อ่ะ โอเค นี่คือการแปลงรูปรูปภาพของผมเข้าไปอยู่ใน OpenSea และพร้อมขายแล้ว รูปภาพตัวนี้ผมเป็นเจ้าของ All time price history ราคา อ่า อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น history ของรูปนี้มากกว่านะครับ ไม่มี ไม่มี อ่าหนึ่งวิวก็น่าจะเป็นผมคนเดียวแหละที่วิวอยู่ สามารถแก้ไข อ๋อ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้ก่อนที่จะขาย โอเค อ๋อ ลบได้ด้วย เดี๋ยว submit change ไปแล้วกัน โอเค กลับมาที่รูปเราเหมือนเดิมนะฮะ นี่มีอะไรอีกบ้าง report share transfer อ๋อ นี่คือส่งได้ด้วย เราสามารถส่งไปที่ address ของเพื่อนได้เลยนะครับ เราอยากจะให้เพื่อนเราเป็นของขวัญให้ไปฟรีๆเลย transfer ได้เลย ก็เป็นว่าข้ามไปก่อน เรามาดูที่ขายก่อน เราสนใจที่การขาย อ่า มาที่ sell เลย อันนี้น่าจะสั่งขายได้เลย อ๋อ ยังมีการตั้งค่าก่อนขายอีกทีนึงนะครับ Sell at fixed price อันนี้น่าจะกำหนดราคาเลย ซึ่งเป็น Ethereum ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดี to Thai บาท ถ้าสมมุติ สามสิบ ดอลลาร์ เก้าร้อย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ สามสิบ แปด อ่ะ โอเค ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง eth แล้วกัน ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้คือเซตขายเป็นราคาแบบราคาเดียวเลย คือรูปนี้เนี่ยเราขายที่ สามสิบแปด ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง eth ณ ตอนนี้ ผมคิดว่าราคาตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นลงตามราคาของตัว eth นะครับ ต่อไปเป็นแบบ High bid อ๋อ เป็นการประมูลนะครับ ก็คือ start เริ่มประมูลที่เท่าไหร่ แล้วก็ create hidden limit by setting อันนี้น่าจะเป็นราคาสูงสุดที่เรายอมรับได้จากบางสินค้าที่เคยประมูลเนี่ย เริ่มประมูลที่ สิบ บาท ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แต่ถ้าสมมุติถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่ปิดขายเลย ไม่ต้องประมูลแล้วป่าแล้วก็ระยะเวลาในการเปิดประมูลกี่วัน กี่เดือน หรือกำหนดเวลาไปเลยว่าถึงนั่นไหนอะไรยังไง เออ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ bundle item อ้าว เด้งมาหน้านี้อีกแล้ว กลับกลับกลับ กด back กลับไป Group this item will alter to sell นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Set price เมื่อกี้ที่ set price เราตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า including ending price นี่คืออะไรอ่ะ เริ่มที่เท่านี้แล้วก็ราคาเดียวมัน automatic เออ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ใครที่มีความรู้ก็บอกนิดนึงนะฮะ แต่ผมจะเปิดเป็นราคาเดียวแล้วกัน นี่เป็นบอกค่าธรรมเนียมที่ OpenSea จะขอเก็บจากที่เราขายได้นะครับ อันนี้ไม่รวมกับค่าแก๊สนะครับ ค่าแก๊สมันจะคิดจากการทำธุรกรรมบน blockchain อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ค่อนข้างลึกซึ้ง ผมก็ยังไม่เข้าใจรายละเอียดสำหรับใครที่สนใจก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ โอเค ทีนี้เราจะขาย เรากด posting post your listing ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่ากำลัง initialize your wallet นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัว MetaMask จะเด้งขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่คือค่าแก๊สนะครับ ค่าแก๊ส แก๊สเนี่ยก็คือเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ blockchain ซึ่งตอนนี้ของผมเนี่ยมันจะเรียกเก็บค่าแก๊ส หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ อ่ะ ค่าแก๊สมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ค่าแก๊สค่อนข้างแพงมาก หนึ่งร้อยสามสิบหก กี่พันวะ สี่พัน นี่คือค่าแก๊สครั้งเดียวนะฮะ สี่พัน เอาเป็นว่าเราไม่มีเงินทุนขนาดนั้นแค่ทำให้เพื่อนเห็นนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะลงขายหรือลงงานจริงจังก็เอาเงินเข้า MetaMask นะครับ สำหรับวิธีการเอาเงินเข้า MetaMask ก็ลอง search ดูมีคนทำไว้เยอะแยะแล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าค่าแก๊สมันจะแพงขนาดนี้นะครับ อ่านี่ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้ว ค่าแก๊สขึ้นลงเท่าที่ผมทราบมาคือขึ้นอยู่กับธุรกรรมของของ chain Ethereum ณเวลานี้นะครับ อาจจะมีคนทำธุรกรรมเยอะมากค่าแก๊สมันก็เลยแพง นิดนึงก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่า OpenSea เนี่ยจ่ายค่าแก๊สรอบเดียวสำหรับชิ้นแรกนะครับ เจ็บแต่จบนะครับ แล้วก็ลงขายได้เรื่อยๆเลย ซึ่งมันก็ขึ้นว่าเงินทุนไม่เพียงพอ เพราะว่าผมมีศูนย์ eth นะครับ เราก็ไม่สามารถยืนยันเพื่อจ่ายค่าแก๊สได้ พอเรากดยืนยันไป มันก็น่าจะรอ Initialize Approve Token แล้วก็ Confirm ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง eth Listing บน OpenSea นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอยกเลิกไปก่อนนะครับ ไม่มีตังค์ แล้วเราก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ตัวรูปนี้ก็จะมีการขึ้นว่าขาย เดี๋ยวไปดูของคนอื่นดีกว่า อ่ะ เอาไปคริปโตพิวแล้วกัน อ่า มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย top bid มีราคาเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ แต่สิ่งที่ประทับใจของผมเลยคือเปิดโลกในการขายสินทรัพย์ดิจิตอลหรือ nft ของผมมากเลย คือผมก็รู้จักคริปโตมาระดับหนึ่งนะครับ แต่พอมาเจอ nft นี่เฮ้ยมันเจ๋งมาก คือเราได้เข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไง มันสามารถทำเงินกับมันยังไงบ้าง คลิปนี้ก็ลองดูเผื่อคุณจะอาจจะทำเงินได้ ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้กับมันได้ก็มาคอมเมนต์บอกไว้นิดนึง หรือคุณมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ลองทำดูแล้วมัน work ก็มาแนะนำกันได้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้โก๊เต๋าด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตในรูปแบบอื่นๆอีกต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมโก๊เต๋า country boy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ แหม จะหาตังค์จากไหนมาจ่ายค่าแก๊สมันดีวะ สี่พัน แทบจุก ว่าแล้วก็ ไป ไปหาตังค์กันดีกว่า บ๊ายบายจ้า